ดูกับร้านจุ่มหัวกันอยู่โอ้เสียมถูกันนี่โอ้โห นี่ค่ะ ได้มาหน่อยนึงแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็สิได้เก็บไปอีกเรื่อยๆค่ะ สวัสดีจ้า ค่ะ นี่เราพบกับช่องเสือ Homdin Channel จ้า ค่ะคือเก่าแล้วจ้า ในเวลาเนาะค่ะเนาะเสาร์นี้เนาะค่ะ มันเราเฮ็ดปัวคือเก่าแล้วค่ะ ค่ะ มีฝนตกลงมาทั้งคืนเลยเนาะค่ะ ฝนตกลงมาก็อาจสิมาเราเฮ็ดปัวคือ็เก่าแล้วจ้า
เจอไหมน้องกินเต ม
นี่ค่ะ
ไม่เจอ
หมองเก่าๆนี่แล้วจ้าเพิ่นก็ออกให้เขาเก็บไปเรื่อยๆทุกมืออยู่นะจ๊ะเนาะ ก็ได้
เรามาดูตัวนี้ดีกว่าเนาะ
แต่จักมือลุงบาทสี่มือว่า
สี่มือแล้วครับ
สี่มือแล้วค่ะเนาะว่าพ่อได้เก็บพ่อได้กินไปเนาะค่ะเนาะ
จากโซนฝุ่นกับมาโซนนี่ครับ
พ่อได้แบ่งปันไปเนาะจ้ะนี่ค่ะ
บางไหนเขาเก็บโซนท้ายสวนแม่นบ่
เก็บเรื่อยๆค่ะ รอบสวน
ฮะ
ยังก็
บางไหนเขาเก็บโซนท้ายสวนแม่นบ่
แมนรอบแรกเขาเก็บหน้าสวนถ่ายสวนหน้าสวนกับไปถ่ายสวน
นี่ดอกนึงกับมันเถาอันนี้เถา
กลางกลาง กลางกลางสวนเถาเบ้าเด้อเถาเบ้าเด้อ
นี่เถา
เป็นเสือเป็นเสือไ
หัว
เสียไป
ป ออกเลยค่ะโอ้ไหนไหนไหนดู
แล้วก็ตัวนี้เนาะ
ไหนเบิ่งเลยค่ะโอ้นั่น หนุนดอกใหญ่ๆงามๆเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งนี่ค่ะ
นี่เราคิดเตรียมเจอดอกเท่านี้เลย
เหรอโอ้เอาเปิด ไหนไงลุงไม้เหยียบด้วยนั่น
แม่นอยู่เห็นอยู่
เห็นบ่ นี่ค่ะมันได้เก็บไปเรื่อยๆเนาะจ๊ะเนาะ
อยู่
ใบใหม่อย่าไล่หยาไล่กะบางเทื่อกะ เพิ่นก็ได้เทากับเป็นเสือต่อไปเนาะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ อ่ะน้องกิ๊บเต็มเก็บไว้ ลุงบัดจิ้มให้น้องกิ๊บเต็มเก็บ นี่ค่ะ พอได้กินเนาะค่ะเนาะในสวนเฮานี่จ้ะ ดอกนี้ก็ใหญ่สมบูรณ์เนาะจ้ะ
ไม่ต้องเอาเลิกไปไหนหรอกครับ
อ้าวน้องกิ๊บเต็มอ่ะมา
โอ้ตัวนี้ไม่ใช่
อันนี้ว่าแม่นเห็นหนังวัว
โอ้ยเห็ดนางงัว
เห็นหนังว่ะ
มาเบิ่งลุงบัดสวยๆเลยจ้ะเนาะเห็นหนังวัวนี่ค่ะ
เมื่อกี้ก็เห็ดนางงัว
ลุงบัดว่ามีเห็ดหยังอีกลุงบัด
เห็ดเถือจอน
เห็ดเพิงนกขุมมือเพิงขจรออกให้อยู่บันได อยู่บันได เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแล้วค่ะเนาะแต่เขาบ่เก็บดอกค่ะเห็ดเพิงเห็ดเพิงแล้วค่ะเนาะ
ตรงนี้ เห็ดพึ่งตะคุ่ม
เดี๋ยวได้ลุงบัดพาท่านผู้ชมไปเบิ่งกัน
บ้า
ไปเบิ่งกัน
ลูกัส
ไปดูน้องกิ๊บเต็มก็อยากเบิ่งคือกันเนาะค่ะเนาะ เห็น เห็ดเพิงออกในสวนเฮากินหอดปลาเนาะน้องกิ๊บเต็มเนาะ ให้เบิ่ง ให้น้องกิ๊บเต็มเห็นยัง
นี่
ไหนไหน โอ้นี่ค่ะเห็ดเพิงขจรเนาะค่ะเนาะ
นี่นู่น
ไหนโอ้ยเปิดเบิ้งเนี่ยเปิดเบิ้งให้ท่านผู้ชมเบิ้งเนี่ย
นี่หนึ่งนะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่สอง นี่สอง
นู้นโมแมนว่าน้องกิ๊บเต็มมือขาวๆ
นี่ไง
เบิ้งให้เบิ้งน้ำเนี่ย นี่ค่ะ
นี่เห็ดยาง เห็ดยาง
มีเห็ดหลายชนิดนะคะเนาะนี่ค่ะ ในสวนของเฮานะคะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศเช้าๆในสวนของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะก็
ทุกคน
ฝนตกเบิดคืนนะคะนี่ค่ะก็เพิ่งหยุดตอนเช้าๆนี่จ้ะนี่ค่ะบรรยากาศ น้องกิ๊บเต้มายังเนาะ
เห็ดนางรยักษ์
ฮะ
นางรยักษ์
เห็ดหนังวัวยักษ์ อันนี้เป็นเถาแล้วนะคะเนาะเขาก็ออกกินได้คือกันค่ะแต่เฮาก็
ไม่เก็บ
บ่เก็บนะคะเนาะไปเก็บเห็ดปวกก่อนดีกว่าไปน้องกิ๊บเต็มไป ลุงบัตก็เก็บไปทางผลนะคะเนาะ ก็ลงลำบากนะคะเนาะเห็นตรงให้ลุงบัตรเพิ่นลงนี่ค่ะในหน้างานหน้าเพิ่นเนี่ยในที่วางเขาไปปลูก บักอื้อกะน้ำยังไม่ทันได้ลดดอกจ้ะยังขังอยู่นะคะเนาะ นี่ค่ะ โอ้โอ้โอ้ ต้องอาศัยลุงบัตรเพิ่นเก็บให้นะคะเนาะ นี่ค่ะ ให้ลุงบัตร โอ้ยดอกก็ถือว่าเกือบแก่แล้วค่ะเนาะก็เก็บบ่เบิดแต่ละมือเนาะค่ะเฮาก็มาหาแต่ส่วงเช้า ส่วงสายเฮาก็บ่ค่อยว่างแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ
น้องกินเต็มเร็ว
น้องกินเต็มน้องกินเต็มรับอ่ะ
ไปเดินหน้าต่อไป
ไป
นี่ก่อน ตัวนี้เขา
ก็เถาเบิด เถาก็เอาไว้เพิ่นเป็นเสือเนาะ กะหญ้าเพิ่นก็หกแหน่หยังแหน่เนาะค่ะเนาะกับหากับบ่เบิดดอกจ้ะ
อยู่ในป่าหญ้าเฮานี่แหละ
ค่ะ
นี่แหละที่หน้าเขาว่ากันไหม
พี่นาก็ออกอีกคือเก่าบ่เป็นหยังนะจ้ะเนาะ ไหนพออีกคือยัง ไหน โอ้สวยเนาะโอ้ คือไม่ใช่ดอกใหญ่ๆแถวๆนี่ อุ้ยอุ้ย โอ้ไปฝุ่นเลยบ่ยาวๆไปเลยแม่นบ่
แม่น
นี่ค่ะดอกนี่นะคะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวจิ้มให้น้องกินเต็มเก็บ เดี๋ยวก่อนดิ เราต้องจิ้มลงไปลึกดึง ตัดเหมือนตัดขามันข้างล่างเลย
เอาดินออกน้ำด้วยจ้ะ
จะเห็นอยู่
ปาว่าตรงนี้เหยียบแถๆเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน
นี่
ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนอุ้ย
ดอกหนึ่งสองดอก
โอ้แสดงว่าต้องมีอีก มองไม่เห็นเนาะ
ก็ลองอยู่ อะไรก็มีนะ
ไหนแถวไหน
เราเคยเจอ
เบิ่งหา เลาะๆนะคะเนาะ นี่ค่ะ แถวๆนี้ค่ะเพอกระสิออกเบิดอาจารย์นี่แถวนี้นะคะ แถวนี้ดอกมันสีสวยนะคะเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง เพิ่นสิแนมหยางในจักหน่อยเพิ่นดำเนาะจ้ะเนาะ
ใช
นี่ค่ะเพิ่นก็สิออกแบบนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวอีก
่
จะเป็นมืออื่นยังสิเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิออกลายเนาะค่ะเนาะ บะมือแรกเพิ่นก็สิห่างๆแน่แบบจังซี่ละจ้ะ
โอ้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 
ค่ะเมื่อเฮา
โอ้เราผิดตัวนี่
เลิกแล้วเนาะนี่ค่ะ
อืม
นี่จ้ะ เพิ่นสิห่างๆแบบนี้ละจ้ะ
อยู่ข้างล่าง
ข้างล่างก็มีเนาะ ลุงบาเก็บอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะลงยากลงลำบากเนาะจ้ะเนาะต้อง ให้ลุงบัดลง นี่ค่ะ น้องกิ๊บเต็มกับระวังในเด้อเบิงเบิงเบิงเนี่ยเข้าสีเหยียบเพิ่นเด้ นี่ค่ะ เดี๋ยวมืออื่นมาหลุนกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะกะสิไล่บอเพราะว่ามือนี้เพิ่นฝนเพิ่นพึ่ง
นี่ให้แจ้งมันนี่
ตกเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ
มันต้องงัดมันให้ไม่ต้องไปงัดมันนะ
ลุงกับหลานจุ่มหัวกันอยู่ <laughs> ลุงกับหลานจุ่มหัวกันอยู่โอ้เสียมถูกันนี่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 โอ้โห
โทรศัพท์
นี่ค่ะ ไหนมาหน่อยนึงแล้วนะจ๊ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวเก็บไปอีกเรื่อยๆค่ะกำลังเริ่มกันค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆนะจ๊ะเด้อนี่ค่ะมีแต่ด้อกใหญ่ๆเนาะค่ะ
โอ ตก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 
วางไว้ทางเก็บนี่
นี่ค่ะ
อ่ะ
มีแต่ดอกสวยๆจ้าวันนี้จ้ะ นี่ค่ะ
กัปตันก็ไม่มองนะ
ปลากระตาบ่เห็นเนาะตาบ่ดีเนาะ
ดอกนึง
ไหน บอกลุงบัตรเลย
ดอกเล็กนึง
บอกลุงบัตรด้วยเพราะว่า
อ่ะ
ดูเท่าหมด
ไหน
เต็ม
เท่า
เท่าโอ้เนี่ยมองไปเห็นอ่ะน้องกินเต็มหยิบช่วยลุงหยิบหน่อย
เอาไปเต็มแล้วนี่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 ดอกนึงนี่นี่สองดอกนั่นนะนี่ดอกนึง
นี่ค่ะ
นี่ไง
แต่ต้นบักนาวเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ
โอ๊ย ไปเหยียบไหมเนี่ยยัง
นี่ค่ะ
ไม่เหยียบนะ
ยังไม่เหยียบเหรอ
สองดอกสองดอกสองดอกที่
ต้นบักนาวของเราเนาะค่ะเนาะ
สวย
นี่ค่ะ
ไหน
นี่ไง
เหรออ๋อ
โซนกลางสวนเนาะจ้ะเนาะค่ะ
ยังไม่เหยียบเนาะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวจิบอย่างเงี้ยอย่าไปงัดเดี๋ยวมันจะ
นี่ค่ะ
แตกข้างล่างมันจะไม่ได้เกิดอีกรอบหลังพรุ่งนี้มาดูอีก
เก็บเบาๆเพราะว่า
เบาๆอ่ะ
เดี๋ยวมืออื่นออกอีกเนาะค่ะเนาะโซนนี้เพิ่นส่วนมากเพิ่นสิออกหลายเพราะดินเพิ่น
เบาๆเราต้องไปงัดขึ้นนะ เราไม่ต้องงัดขึ้น
บ่ค่อยเน้นเนาะค่ะดินเพิ่น
ดินยังรวมอยู่เราเก็บได้พรุ่งนี้เราเก็บได้อีก
ดินล้วนดินล้วนค่ะ ค่ะเดี๋ยวมืออื่นมาเบิ่งอีกค่ะส่วนมาก เพิ่นจะออกหลายแต่ว่ามือนี้เป็นมือแรกของเพิ่นเนาะค่ะเนาะที่ออกแถวนี้เนาะค่ะนี่ค่ะ อะไรอ่ะ
ถ้าจะเหยียบแล้วเนี่ยเหยียบแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
ห้ามเหยียบนะ
เจออะไรจ๊ะ
ว้าวว้าว
โอ้ยสิมีแต่ดอกใหญ่ๆเนี่ย ป้าโทป้าโท
ตรงยาวเลย
ไหนโอ้ย นั่งข้างหลังลงนี่เต็มถอยหลังนะถอยหลังเด้อ
ดู มาท่าน
นี่เลย โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆพุ่น
โอ้ย
พุ่น นี่เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนนี่ค่ะ พุ่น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 ยายไปพุ่นไหน โอ้พุ่น โอ้โห
เหยียบได้ข้างหลังน่ะ
น้องกินเต็มกระจูปากจูจุ
เห็นบอลนั่นนั่นตีนน่ะนั่นตีนนั่น
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วจ้าเห็นแล
นู่น้นู่นนู่นไปนู่นแล้วตัวนู่นไปนู่นเลย
ว นู่นนู่นนู่นไปนู่นไปนู่นนู่นจ้ะเนาะ ไปหัวดำๆเนาะค่ะแต่เนี่ยอยากเลยจังหน่อย อ่ะเก็บเลยจ้าเก็บเลย อ่ะเก็บเก็บเก็บ อ่ะ อู้เอาอันหก
โอ้ครับ
ขาเออเอาขี้ดินออกแน่จังหน่อยเอาออกมา
อืม
เอามาโอ้ดอกนี้จนบาน
บาท
อ่ะบาน
ว้า
ก็เก็บ
ว้า นี่กันต่อ นี่นี่
อ่า
นี่ นี่
อ่า ต้องเอาลงลึก ลงลึกบ่ได้อ่า
นี่ตกหนึ่ง
โอ้เขาขาในเถอะเว้ยเอ้ยเก็บ เอาขาเขาหน่อยสิก็ตัดนี้มันก็ไม่อร่อยอร่อยนะคะเด้อ
นี่แหละ
นี่ค่ะเอาขาเขานำตี
เอาอยู่ครึ่งหนึ่ง
เนี่ยเอานั่นเอาขาเขานำเนี่ย ตัดเอาแต่ดอกกับประแสบด้วยครับ นี่ค่ะกระแสบนะคะคนนี้ละเฮ็ดปวกนะจ๊ะเนาะ
เดี๋ยวจิบก่อน
เดี๋ยวจิ้มก่อนจิ้มก่อนอันนี้ดอกเบลอเลย
ดอกไปเลย
ระวังมือด้วยนะ อ่ะไป เอาไปต่อทางไหนอีก ย้ายไปทางนู้นนะจ๊ะเนาะ ไป
ลงไปตัวโบะมัน
บางดอกมันกับบ้านนะคะเนาะ ดอกมันก็ยัง เป็นหัวกระสุนที่เราได้เก็บอยู่นะคะเนาะค่ะ เก็บไปเรื่อยๆแล้วจ้ะ มาน้องกิบเต็มมาเบิ่งแน่ว่าได้จำได้แน่ล่ะ
เยอะ
พอแกงแล้วล่ะจ้า
ดู
โอ้ ไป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  ค่ะ มาน้องกิบเต็มป้าเอากลับบ้านละ นี่ค่ะเอามาสรุปยอดนะคะเนาะ ไม่ได้ไล่ดอกจ้ามื้อนี้นี่ค่ะได้น้อยนึงนะคะเนาะเพราะว่า มันยังเป็นหัวกระสุนอยู่นะคะเนาะบ่เก็บนะคะ หัวกระสุนเล็กๆนะจ๊ะเอาไว้เป็นใหญ่นะคะเนาะ นี่ค่ะกับฝนเพิ่งตกเองเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนั่นปะ
ใช่ด้วย
ค่ะ เดี๋ยวเข้าไว้อีกมือสองมือนี้เนาะจ้ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเขามาหาใหม่เนาะค่ะเนาะเป็นแต่เล็กๆค่ะหัวจุ่มกันอยู่หน่อยๆค่ะเขาก็เลยบ่เก็บขึ้นเนาะค่ะเนาะ มันหลังกินเต็มทำมาจบคลิปกันดีกว่าเขาบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะกินเขาแล้วฮะยายน้องงัวน้องควายเฮาเนาะจ้ะค่ะก็จบคลิปฝากยังเนาะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ